หลายๆเต็มวัดเต็มว่า เต็มน้ำบ้านน้ำเฮือนน้ำกระเป๋าของลูกของหลานให้ได้มากราบมาไหว้ให้ได้มาสมนาคุณของปู่ของวัดของว่าให้ได้มาทำบุญให้ย่าให้ได้มา บวงสรวงให้เนาะนั่งแท่นเนาะเด้อย่าเด้อซอยลูกซอยหลานให้เป็นประสบความสำเร็จเด้อเจ้าค่ะสาธุสาธุ โอ้ยเดือนไงดีแท้เนาะบ้านย่านี่เนาะ
ไปเขาพรรษาแล้วได้ครับ
แมนเดือนไงฮ้อนกะฮ้อน อันว่าจังไดน้อ อีหลาน้อยจะมาล่ำถวายย่าบ่เมื่อนี่นะ บ่ขอพรบ่ เอา ย่าเอ้ยเมื่อนี้มีผู้ใจดีสิมาล่ำถวายให้โชคให้ลาภเพิ่นแน่เด้อ เพิ่นก็สิพาดมาหาซุ่มหมู่ลูกหมู่หลานนี่ล่ะโชคลาภก็ได้เพราะว่าเราน่ะเป็นผู้ซื้อต่อจาก ย่าเด้ ซุ่มผู้ขาผู้ฮู้จักอีหยังดอกมานํซื่อๆนี่ล่ะอันใดแม่นก็เอาอันใดบ่แม่นก็บ่เอาเด้เอาแต่อันมันแม่นเด้อย่าเด้อ เอา ย่าสิอัน เขี่ยวหมากบ่ย่า
ติงขิ้งแห้งเบิดเบิดเลยสัญญาณบัด
โอ้ยผู้ใดดูหูล่ะฮะ
เมื่อเขากูมาเกี่ยวหมอก
อ้าวย่าเป็นหยังคือรูปไหย่า อันนี้ไหเงินไหทองย่าบ่
เบิ่งน้ำลูกเป็นวงกลมนี่ล่ะ
จังซี่บ่ย่า มันโศกอยู่หม่องนี้บ่ย่ามันโศกอยู่หม่องไหนี่บ่ย่า
01 เบิ่งมือยาเด้อ รูปแล้วยาบสี่มือขึ้นวงหนึงนะ
ย่ากำมือน้ำเด้อ
หาเงินให้คำอยู่นี่ตัวบ่ได้แท้ บ่รู้จักหยังเลยเนาะคนนี่เนาะ บ่ได้เพิ่นก็เสี่ยงไว้นี่
ยารูปให้ลูกให้หลาน
อยู่น้ำสร้างกูหุ่นลายโพด
โยน้ำสาง
มันบ่ได้นี่แล้วคันบ่เอาขึ้นมาให้
ทรัพย์สินอยู่ น้ำสร้าง
คันย่าเอาขึ้นมาให้จังสิได้แล้วย่า
เอาขึ้นมาให้แม่นตัว ผู้ใดสิไปเอาได้ทรัพย์สิน คันย่าบ่ให้
ได้
ลูกหลานบ่กล้าลักกล้าขโมยเด้อคันเอาให้จะค่อยกล้าเอาเด้อย่าเอ้ย อ้าว แค่บ่มีก็ยำมากได้ไหม
ย่าฟ้อนก็บ่เป็นปานใดฟ้อนบ่งามคือเขาเด้
บ่งามก็สร้างว่าจะได้เบิ่ง
นี่หยังอยู่นี่
เราทันสมัยเนาะ
มันมาหยังวะ
น้องแพนล่ะ
ผู้เฒ่าคือว่าล่ะเนาะ ฟ้อนกะบ่อ่อนคือเขา ยายเฒ่าฟ้อนงามบ่
บ่ ยายเอาก่อนมางามคือยาดอก
กูก็บ่ได้ฟ้อนโดนเนาะคือว่าล่ะ
ย่าบ่ได้ฟ้อนโดนเลย
เออบ่ได้ม่วนโดนเลยนี่
โอ้เอาม่วนม่วนย่าม่วน
จากลูกหลานปู่ย่า ทรงประทานผู้บนบาน ได้สมใจผู้ บนบาน ได้สมใจ ดูแล และ คุ้มครองช่วยปกป้อง จากพ้องภัย บารมี แผ่ ออกไป คนหลังไหล
โอ้คือดีแท้
มาขอพรคน หลังไหล มาขอ
หลายคนเนาะมื้อนี้เนาะ
พ
หลายคนครับ
ร ที่ทำการใด ให้เจริญขึ้นหน้าอย่านั้นซากเฝ้าเมืองปู่ย่าเอ๋ย เสียงให้ดังคือเสียงฟ้า บารมีปู่ย่าซอย
โอ้ยกูปวดขาแล้ว
จากด้านหน้าอยากถอย
เอา
ปู่ย่าคอยซอยคำ
โอ้ยยา
ยาปวดขาแล้ว
นั่งคงให้ทรงเย็น
กูก็มักม่วนอยู่เลยแต่ว่ากูปวดขาแม่
ปู่ย่าเอ๋
นั่งฟ้อนแล้วบัดนี้ย่า
ย
เอาก็จะปวดขาไว้แท้
โอ้
เฒ่าว่าซั่น
ยน้อ
บ่ได้กินยาดีบ่ยาก็ปวดขาไว้แท้
ความทุกข์เข็นจะมาไกล
โอ้ยก็เห่าแล้วมึงก็หูว่ามันเป็นจังไสเนาะ
สิ่งเสนียดจันได เพ้อออกไปเด้อปู่ย่ามหานิยมเมตตา
กูก็หลายร้อยพันปีแล้วอยู่นี่
เอาซ้ำนี่เขาวัดแล้วดอกเขาอยู่
ประทานมาให้ลูกได้ ไหลเข้าดอกสู่คิง
หลายพันปีแล้วติย่า
มารบกวนปู่ย่านิ่งสงบเงียบถือศีลหากได้ยินเสียงอันเชิญเพื่อล่วงเกินอภัยบาป
เอาใบล้านมาเด้ อยาปวดขาแล้ว
อาศัยบุญหนุนสร้างบารมีปู่ย่าซอยสิ่งบวงสรวงถึงเล็กน้อยสัทธา
แบตหมดแล้ว
กูก็ฟ้อนได้สำนีแหละกูเมื่อย
อ่ะ
โอ้
มนมนปูมนโอ้ยา
ไปหาอีตะเคียนอยู่ข้างในพุ่นโลด
ยา
มันนั่นฟ้อนดีอีตะเคียนข้างในพุ่น
ยา
อืม
อันได้ยินยาได้ยินสีสันตาหาบาลือ ว่าจังได้กี่ยาให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้มัน ก็เจ้าลังมา107 7หัวเมี่ยงคนเด้
อืม
ปีนี้ฮอตจะมา100เดียวนึงว่าท่านฮอด700เมี่ยงเนี่ย สิมาขอน้ำยาซะก่อนเนี่ย
ได้
คันดังไปฮอดไกลๆก็เจ้ายังถึงลังมาอีกไหมยา
ตัวให้ที่ได้ฟ้อนอยู่ดิคนดัง
อื
เนี่ย
ม
ผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาจะได้ฟ้อนม่วนกว่าเขาดิ
อืม โอ้ยกูก็ฟ้อนบ่ได้คือยังสิสู่เห็นนั่นล่ะกูเฒ่าแห้งเนาะกูบ่มีแห้งสิมาฟ้อน
สว่าง อืม อืม
กูสิเขียนเป็นบ่ล่ะตัวหนังสือนี่กูบ่ได้เขียนโดนแล้ว
โอ้ยอย่าวางสั่นยาอย่าวางสั่นให้เขาเจ้าตะกี้เฮ็ดจังได
กูก็ค่อยๆเขียนไปนั่นล่ะ
เจ้าค่ะ คอยเขียนกับเบิ่งได้คือเก่าล่ะยา
อืม
เฮ็ดให้มันม่วนขึ้นตะกี้นะเด้อยาเด้อ
เอาสามตัวแตกเลยนะยาเด้อ
ให้มันม่วนคือเก่าคือหลังเด้อ จังสันลูกหลานบ่แกนเฮียนแกนซ่านเลยยา
ได้น้ำตอนเราดิสิ
โอ้ยาเข่าหลายเนาะมือสั่น
หลายพันปี
จับตาดูดีๆเด้อพี่น้อง
ยาซ้ำสูยาซ้ำสู
9 9 6 7อะไรเนี่ยนะ
92
92
92 925
928สาธุ
เอ้าตัวยังล่ะ
ไปเอานี่น้ำอีตะเกียนข้างในเลย
สาธุสา
เอาสามตัวไปเรื่อยๆกันก่อน
เลขยังล่ะ เอาเลข8ตีนั่น ฮะมันบ่แม่น 8
ว่าลูกหลานที่ปึกเถอะเนาะบาด
คือล้อเรือแต่เลข5ไหม
เลขยังไม่บาง
ล้อเรือที่บาทยา
เมื่อกูเขียนให้เราซื้อเอาตัวใดอีกเนาะ
อยากได้ยินจากปากยาว่าซั่น
92ล้อเรือว่าซั่น
บุญไผเห็นเป็นตัวใดมันก็ถือกันแล้วว่า
เลข5เลข5อาราบิก
ไผบุญหลายก็ถือกันแล้วให้บุญน้อย
ยกมาเด้อแม่อย่าเพิ่มลงเด้ออย่าเพิ่มลงอย่าเพิ่ม
เอ้ากูก็ว่ากูเขียนงามกว่ากูเขียนแล้วเนี่ยนั่น กูเฒ่าเขียนเนาะมันก็เป็นซ้ำนี่แล้ว
นี่นะครับตัวเลขนะครับ
ซื้อก็มาเขียนเอาคือกูบางทีล่ะ
928 925ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกหลานบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดแม่
92รอ5
ก็เลยมาให้ยาเขียน
928
เมื่อแล้วกูก็เขียนให้
928แล้วไปเขียนมันสี่เป็น8แต่เรา
เขียนให้แล้ว
จักน้อยแม่
926มั้ง
928
เอาตีให้ได้พี่น้องเด้อ
เอาตามสายตาเฮา
แล้ว
แต่เด้อจ้าพี่น้องเฮาก็แปะเอา เพราะว่า
อันนี้มันว่าอีหยังก็บาทสิ
แม่นบ่ยา
กูก็ว่า คือมึงว่าเลย
ไงยาคือเว้าแล้วก็หัวเนาะแบบนี้เนาะ
928
แม่งคือมึงว่าอะไรกูเขียนไปนั่น
น่ะแม่นแล้วพี่น้อง
ค่าเขี้ยวหมาก
928เด้อจ้า
928บ่ยา
928
น้ำหมากสิไหลใส่อีหลาน
น้ำหมากกระจายน้ำหมากกระจาย
928พี่น้อง928
กูเขียนให้ซื้อมึงกูก็ ยังมาถามกูอีก
จังไดอันนี้เห็นบ่มันเหลี่ยมเนาะ
ที่ละลูกหลานอยาก
โอ้เหลี่ยมแท้
เดี๋ยวไปเห็นนี่แหละ
ฟางเนาะ
ไปเอาสองตัวกับพี่จะ
โอ้ฮ้อนเนาะแม่เอานี่ ปาดนี่
เอาสองตัวอยู่ข้างในคุณเอากูเอาให้สามตัว
ย่าให้สามตัวเพราะว่า
928ว่าสั้นเราเคยเขียนแบบนี้เป็นเลข8
285สุดนั่นน่ะ
จำได้ว่าเป็น8นั่นแหละแต่เก่าเคย
เอาผู้ติดตามผู้ดูเพิ่นเข้าใจแล้วพี่น้อง
928ค่ะ
928ครับ
928นะครับ
เอาขอบคุณแม่บางหลายๆครับ ที่ช่วยตัวเลขให้ครับ
2 5ก็ได้